สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหวยหุ้นนิเคอิวันนี้ กับเหมียวเสี่ยงโชค คำเตือน เราไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไปกันเลย รอบเช้า วิ่ง 5 ลูด 2 รอบเช้า เลขเด่นวันนี้ชุดที่ 1 51 53 56 57 58 และ 59 ครับ ชุดที่ 2 20 21 23 24 25 และ 27 ครับ รอบบ่าย วิ่ง 6 ลูด 0 รอบบ่าย เลขเด่นวันนี้ชุดที่ 1 60 63 64 65 66 และ 67 ครับ ชุดที่ 2 01 03 04 06 07 และ 08 ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย